ต้องมาดูแหละว่าเขาจะแก้ทางยังไงกับแผนการที่เคยทำเขาไว้นะเบคอนไทม์
จัดป่ะ นะครับผมว่าเอาจริงคนใช้แผนเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องรู้วิธีการเล่นเป็นอย่างดีนะครับผม
โอ้แต่มันเป็น global ban pick แล้วมันมาถึงเกม 6 ไง
จริง
ตัวที่จะแบบ
มันแบนไม่ไหวอ่ะ
มีทางเลือกมันก็น้อยลงอ่ะ
ใช่ นะครับแต่ว่าเอาจริง comp เบคอนไทม์นี่คือจังหวะ team fight โหดอยู่นะตัวแบบกัน damage มี Genesis Barrier มี Bracelet of Submission fight เขาระเบิดอยู่แต่ประเด็นคือป่ามันจะระเบิดก่อนไหมนะครับฝั่ง Buriram ที่3ตัวเนี่ยฮะ3ฐานเสือเนี่ยโอ้โหเวทจำยับนั่นแน่
เดินมาเดินมายังไม่ส่องนะยังไม่ส่องนี่ไง ส่องขัดไว้ก่อน
นี่เปิดแดงก่อนเลยนะ <laughs> ใส่ที่แบบลงมาข้างล่างก่อนเลยแบบขอเคลียร์แดงก่อนเพื่อนไม่ไหวการให้หน่อยเดี๋ยวมันเวท
โอ้ยิงจากระยะไกลกัน
ครับผม
ปึ๊บแล้วโอ้โหเฮ้ยท่าสองแม่นนะเว้ยหมูหวานไม่ธรรมดานะแต่ดูปีกกระจายเลยฮะ
ครับผม <laughs> โอ้โหปีกหลุดปีกหลุด
แต่ว่า cooldown น้อยกว่า snipe แน่ๆ
ใช่ฮะ โอ้โหเอ้ยโอ้โหนี่รู้นะโอ
เฮ้ยหมูหวานตำแหน่งน่ากลัวนะ อุ้ยรู้อุ้ย
้ยนี่ไงตายมันต้องโดนโอ้โห
อุ้ย พี่ท่าสองมันกันได้อันเดียวพี่แล้วมันยิงมาเยอะเหลือเกิน
โอ้โหมันเยอะเกินโอ้ยเอาไปอีกหนึ่งดอกโอ้
หนึ่งดอก หนึ่งดอกสามดอก
ย โอ้สี่ดอก
สี่ดอกโอ้ห้าดอก
โอ้ห้าดอก โอ้ my god
โอ้บ้าไปแล้วเต่าเอ็กบอกว่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่
พี่ไม่มาแล้วโอ้ยจะมีดอกที่6ด้วย
อุ้ย ถ้าวาร์ปตรงนั้นนี่เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โหนี่ยิงแบบ โอ้โหยิงแบบเอาดิ
เอาดิ เผื่อกลับมาเผื่อ
เฮ้ยข้างบนข้างบนอะไรครับเนี่ยอ๋อเอาตัดคลิปตัดคลิปไม่มีอะไร
โอ้แล้วมากี้บอกว่าผมมาเจอตัวแพ้ทางแบบนี้ผมจะเล่นยังไงครับ
ต้องตัดคลิปนี้แหละครับถ้าเจอมีหน้านะครับ
ตรงๆไม่ได้ครับโอ้แต่นูนูครับมีแอบเฮ้ยดิวเอ็นโอ้โหลากเลื่อยมาเลย
ใช่ฮะอย่าไปตีมัน ใช่ครับเนี่ยไอ้หนีมาข้างบนเหรอมาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยสวัสดีตัวบาง
มาเล่นกันใครจะไปเล่นกับคุณ ไม่ไหวเอาเลยไปเล่นเนี่ย
5 ดอกอ่ะ
โอ้โห
นี่แค่ต้นเกมนะ
โอ้แล้วมาครับเช็คก็มาตาเอ๋หน่อยครับแต่โอ้ไม่ยุ่งดีกว่าครับอาหนึ่งดี
1 ดอก นี่นั่งนับเลย
นะครับ โอ้โหผมนึกถึงเพลงหนึ่งแต่ช่างมันก่อนครับมาดูไฟกันครับแม่ขอดึงไว้เคลียร์ก่อนนะดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอฮะ
อุ้ย ดึง 9,999 ดอกเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
หนึ่งดอกสองดอก
อ้าวโอ้โหเนี่ยมันหลบดอกแรกได้แล้วดอกสองผมทำไง มีของรี skill ไหมฮะ
โอ้จะได้แบบจะได้กดใช้ไม่ได้ชื่อบ่อยๆนะครับไม่ต้องออก damage ไงไปซื้อฟอสเกต
เนี่ยอาจจะเห็นพวกเราสนุกสนานแต่ผมอึดอัดแทนนักแข่งนะ
นั่นน่ะ Double Trouble ไล่แขกบอกไปไป
ลองแบบเป็นเราเข้าไปเล่นเนี่ย
มันแสงจริง
ผมยกมือไหว้แหละพี่หยุดยิงก่อน
ไม่ไหวแล้ว
ให้ผมได้หายใจบ้าง
ใช่ฮะได้ผุดได้เกิดนะฮะ โอ้โปรดเถอะ นะครับเห็นแก่พระเจ้าเลิกยิงที
โอ้โหไม่ได้อะมันเกมมันมูลค่าเยอะ
เกมมันต้องยิงไง เกมมันต้องยิงไง
ไม่ได้ลงแรงอะ
นะ2 ล้านกับเพื่อน
โอ้โหเพื่อน การันตีอะหลักล้านรออยู่อะ
นะครับ
นี่ข้างล่างข้างล่างตัดภาพล่างเลยฮะ
เอาวันเดอร์ไปบังเลยเต่าเอ็กบอกมายิงฉันนี่มายิงเทพีอย่างฉัน
สอง สองละแล้ว
หนึ่ง
สามละสามละ
สามสามแล้วใช่ไหม
กลับบ้านอุ้ยเชียว วาร์ป
เอาอีกเอาอีก
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เหลี่ยมมันมาเหลี่ยมมันมา
และคือวันเดอร์นี่คือรับเต็มนะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่มีกันท่าสองเหมือนหมูหวานที่เล่นโอ้แล้วเพิ่งเห็นวันเดอร์วาร์ปไปสอง
เฮ้ย โอ้ หนึ่งสองโอ้ย
สามแรงอยู่อุ้ย
นี่เอาจริงๆนะเห็นสองตัวว่าแย่นะ <laughs> มันมีหน้ามาอีกหนึ่งตัวมันแย่กว่าเดิมอีกนะโอ้โหข้างบนมาจับเฮ้ยแต่ตัวนี้จะดีเหรอ
เอาข้างบนครับ รู้เลยว่าไอเนี่ยอยู่คนเดียวแน่ๆ
แต่มันเอาไม่ลงนะมันหนา
มาแล้วภาพเดิมๆหนึ่ง หนึ่งแล้ว
อยากกลับบ้านเหรอ
จะกลับบ้านแล้วหมูหวานสองแล้วเลงแล้วสามแล้วโอ้ยแล้วคิมเซนเซ
แบ่งกัน
โอ้ยตัวดีแลกมันไม่ได้มีแม็กเลือดเยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับผมโดนยียั่วไปครึ่งหลอดครับผมโอ้โหแล้วเนี่ยมาแชร์กันหน่อย แล้วไอ้ผลที่ว่าไอ้โชว์แบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าคนอื่นเขาได้ space กันหมดนะครับดิมเอ็นนี่คือแบบ
เนี่ย
เล่นสบายไปวิ่งไปเรื่อย
ถ้าอยากจะเอาป้อมเรียกดีมบ็อกเอ็นมากดอมตะวิ่งไล่ฝั่งตรงข้ามแล้วที่เหลือก็ตีบ้านไปตีป้อมไป
ไถเลยอะ โอ้โหนี่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาไปได้อีกนะไอ้ของเดิมที่มันว่าแบบ toxic toxic กันมันหนักกว่าเดิมอีกครับสองดอกอู้เฉียดหน้าไปครับโอ้สิงคโปร์ไปหนึ่งที
โอ้ย ลอดช่องโอ
แต่นี่ไม่รอดโดนเต็ม
้ย ทำได้เต็มที่คือเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ก่อนเลือดจะหมด
ใช่ต้องรีบเคลียร์ต่อให้เจ็บก็ยอม
แล้วก็ วาร์ปกลับบ้านแล้วก็กลับมาใหม่ไอ้ข้างล่างเคสเซ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วมีคนตกรถไม่ได้วาร์ปกลับบ้านแล้วเค wave เคปคีปต่อไปอะไรผมพูดอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
คีป wave ต่อไปกำลังมาโอ้ย
โอ้เผชิญหน้าเผชิญหน้าโอ้โหเผชิญหน้าต่อกระสุนนะโอ้เพื่อนต้องมาช่วยด่วนครับผมเมเดเมเดฟาเลสตาไปหนึ่งทีครับยังไงครับตรงนี้ดูบอกเฮ้ย
ท่าสองกัน เอ้ย หนึ่งดอก
ป่ายสองดอก
สองดอกโอ้ยแล้วโดนตัวเลือดน้อย
โอ้โหยังจะไม่ให้กลับอีกเนี่ยโอ้โหจะไปเซอร์ไปอีกออกไปล่ะ
เอาจริงเราก็พากอยู่แค่นี้หนึ่งดอกสองดอกอยู่อย่างนี้นะ วนเวียนแต่
นี่คนฟังข้างนอกเขานึกว่าคุณมาพากบาสเกตบอลเลย
แล้วครับผม มันดังไง แล้วมากี้
ไม่คุย
วนเวียนอย่างเงี้ย
ฉันไม่คุยกับแกหรอก
คือถ้ามากี้จะเดินไปช่วยด้านล่างเนี่ยเคส โอเวอร์ไฟก็เดินตามติดเป็นวิญญาณแน่ๆ
โอ้โห นี่ฮะที่เขาเรียกกันว่าปฏิเสธการเป็นมนุษย์หวนคืนสู่การเป็นเป้ากระสุนครับผม
และเคสเอมายิงอัดหนึ่ง skill สอง skill
โอ้โหโอ้โหโอ้ยังไม่หยุด
สาม skill เกสเซิร์ต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ยังไงก็ต้องถอยครับ
โอ้โหนะโดนมาแบบมาเป็นชุดแล้วมีเด็กสตาร์มาด้วยครับผมบอกทำอะไรกันอยู่
ย้ำอีกครั้งนี่เด็กตรายังไม่ได้เข้า fight ข้างล่างอะไรเลยนะ
โอ้เขาเพลินจัดเลยอะฟาร์มมันเพลินเลยฮะ
โอ้โหนวดอ้าวแล้วนี่ครับซูมไปเอ้ยไม่มีคนแล้วเฮ้ย
โอ้โหโดนอีก
โอ้ยโดนนั่นน่ะ
<laughs> โดนอีกใช่ไปโดนหมูหวาน <laughs> เด็กตามมาแล้วโอ้สัญญาณไม่ดีเลยโอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอสัญญาณหน่อยสัญญาณไม่ค่อยดี
หนึ่ง นี่ไงไปหนึ่งดอกนี่แค่เดินมาขู่แล้วคือแบบมาเดินมองบอกเฮ้ยเด็กต้ามาแล้วอ่ะเฮ้ยสามตัวแล้วก็ไม่ค่อยไหวนะมันสี่ตัวเนี่ย
เนี่ย แล้ว ภาพมันชัดเจนมากครับแต่ ผมก็รออยู่ว่าแบบเบคอนไทม์เขาจะแก้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ซึ่งมันทำได้ยากมากโอ้ดึงมา Dark Dominion สวยงามมากครับและจูรับเต็มกำลังจะตายกด
โอ้โหแล้วฟิกขึ้นมาจังหวะนี้ครับ โอ้โห เต็มเต็มครับ
Bracelet of Protection เอาตัวรอดได้ก็จริงแต่ยังมีคนแอบซูมอยู่
ใช่ฮะโอ้โหเรียกว่าเจ็บกันเลยทีเดียวครับตรงนี้แต่ว่าด้านหน้าจะยังไงต่อครับในเมื่อโดนยิงบุกมาขนาดนี้จ้าเอทันนะเอาปล่อย <laughs> มันจริงๆก็ไม่ได้จะปล่อยนะฮะ
ไม่คิดว่าจะเจอ
ไม่ทันก็ว่ากันไปครับผมแต่อย่างว่าแหละคุณผู้ชมครับด้านล่างครับพี่ซี่ครับเด็ก <laughs> ตัวนี้ สบายนะชีวิตดูแบบ
ดึงหนึ่งใครก็ได้ ให้โดนลุมอ่ะอย่างมากก็แบบ อาจจะตายแต่เพื่อนน่าจะได้สิ่งก่อสร้างน่าจะลงทุนเยอะโอ้ยโอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นี่อ่ะ มัน ต้องโดนสักทีนึงอ่ะมันต้องโดนสักดอกโอ้โหสิงคโปร์อีกแล้ว
เฮ้ย คนข้างหน้าบังไม่ไหวครับใจจริงก็ไม่อยากจะบังให้ด้วย
ใช่ครับ คุณบังไม่ได้ไม่ได้ขายโรตี
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูครับว่าจะป้องกันนะครับกับ
มาแล้ว
กระสุนพลังเวทมาอีกแล้วโอ้โห
มาแล้ว หนึ่งที แบ่งกันไปสองทีนึงอาจจะขอตีป้อมก่อนครับจะเคลียร์เข้าไปครับจะไล่เขาฮะโอ
แล้วหมูหวานปากอุ้ยกำลังจะตายเคเตะอุ้ยติดคลิป
้ย ติดคลิปแล้วเบรสซัมชั่นเข้ามาฮะยังไงครับตรงนี้
คลิปบังอุ้ยเข้ามา ต้องเรียกว่าเคลียร์ออกไปก่อนครับและคิมเซมา flicker มายัดนะครับแอสโซโลครับโอ้แล้ววาง ultimate และข้างในมีเคเตครับใช้ ulti ครับขวางไว้อยู่อ้าวแล้วพอไม่ได้เล็งยิงเสร็จปุ๊บนี่ดูเหมือนจะมีปัญหามีเลเซอร์รอใช้อยู่ครับด้านบนนะฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว ครับผมมีดับเบิลทเวลลอยมาด้วยครับเมื่อกี้ครับเผื่อมีเรื่องครับผมแต่ตอนนี้ทำจริงๆก็เบคอนไทม์ก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆประมาณนึงนะถึงแม้ว่าจะลำบากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ฟาร์มนะ
แต่สิ่งที่การลำบากก็คือสิ่งก่อสร้างข้างนอกนะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โหได้ดูครับดีฟองเทนนะ ไปดูด damage ของหมูหวานครับ เจ๊ครับโอ้ยนี่ยิงระยะประชิด ยิงแบบลูกซอง
หนักหน่วงหนักหน่วง
นะครับมาสู่มาเล็งอีกแล
โอ้
วนะครับเอ้ย double double ไปโดนครับอ้าวแล้วพอชี้เป้าได้กด
้ย
ulti พยายามจะขวางครับแล้วเป็นเดียวเอาได้ first blood แรกก่อนครับแล้วนี่ยิงมานานนะเบคอนไทม์
โอ้โห โดนจนได้ครับสักดอกหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับแม่ทนมานานขอสักหมับหนึ่งอ่ะมันต้องช็อตแบบเนี้ย
เอาแล้ว มัน ใช่มันต้องเป็นจังหวะเซอร์ไพรส์ครับอย่าให้เขาตั้งหลักได้ฮะอย่าให้เขายิงต่อครับและเด็กตราต้องมาแก้ไขสถานการณ์ทันทีครับดีฟองเอ็น
ใช่ครับ โอ้โห
โอ้เลเวล13ครับ นี่ฮะยิงอัดเข้าไปฮะ
โดนเข้าไปฮะ เฮ้ยแต่การเงินอย่างที่เห็นนะผมว่ายังไม่ถึงขนาดว่าแย่นะครับเบคอนไทม์
ไม่แย่ไม่แย่
ยังได้ฟาร์มอยู่นะครับผมโดยเฉพาะทางเกสเซิร์ตที่ยังมุดฟาร์มได้อยู่นะครับ
ต้องจับเอลสูให้ได้แบบเมื่อกี้ ต้องเป็นจังหวะที่เขาเผลอและไปโดนอะไรสักอย่างเกี่ยวไว้แล้วตามซ้ำให้เร็วที่สุด
เอาจริงสักช็อตก็คุ้มแบบเมื่อกี้นะแบบขอสัก kill นึงนะครับให้ฝั่งตรงข้ามก็เซตจังหวะเล่นไม่ได้ครับแต่ไม่แล้วครับ
แต่มันจะได้แบบเมื่อกี้ก็ต่อเมื่อโอเวอร์ไฟหรือว่าตัวของเด็กซ่าไม่เข้าไปอยู่ด้วยและข้างบนครับเหมือนจะเกิด fight เกิดขึ้นครับและกิมเซหน้าแดงมากๆรอยิงอัดเข้าไปอย่างแม่นครับเคสเอเกี่ยวไว้ตรงนั้นเต่าเอ็กครับโดนต่อเนื่องเคสเอนะครับยังคงอยู่ข้างหน้าและ
โอ้ยคิมเซจะตาย
NT ครับยิงเสริมจากด้านหลังครับและข้างล่างกับตรงกลางครับ Buriram ดันสองทาง
โอ้โหโดนเข้าไปครับยังไงก็เจ็บอยู่ดีนะ
มาแล้วเคสเอ แม่ผมเห็นสีหน้านักแข่งปุ๊บนี่ผมก็เครียดแทนนะว่าแบบ ยังไงดีอ่ะ รับให้ก่อนได้ไหมอ่ะ
จะทำยังไงดีจะมีใครมารับกระสุนได้ไหม
และดูเด็กต้ากับ โอไฟกับดิเฟนครับอ้าวโดนอีกแล้วข้างล่างก็โดนข้างบนก็โดนครับข้างล่างโดนลุมครับมาร์กี้ครับสองคนครับกำลังจะตายแต่เขาพยายามจะหนีเอาตัวรอดดีฟ็อกเอ็นไม่ยอมปล่อยกดครับ
ไปยำข้ามฝั่งฮะ ตามนะ
skill แล้ววิ่งเข้าใส่เดมอนกิฟยังไม่ได้ใช้เลยนะ
โอ้โหเราเล่น 2-3 ครับป้อมล่างแตกนะครับแล้วต้องรีบกลับมาด่วนๆเลยฮะ
เอาแล้วขวางครับดีฟเอ็นกับโอไฟจะเข้าไหมเข้าไม่เข้าครับเดมอนกิฟยังมีอยู่และโอไฟเข้าไปเปิดด้วยดาร์กโดมิเนียนครับและดีฟเอ็นครับโอ้ไม่ได้กดเดมอนกิฟครับโดนขัดจังหวะด้วยครับสตาร์ฟอร์มันกระตุกกระชากใจและโดนกระชากจิตออกไป
อ้าว แต่แลกกันไปครับ Buriram อีสปอร์ตครับได้เก็บ tower ด้านบนเหมือนกันนะครับใน play นี้ผมว่ายังไง Buriram อีสปอร์ตก็คุ้มกว่าครับ
เสีย2แต่ก็เวลาเหลือเฟือฮะ
มันได้ของที่ได้แบบอยากจะได้มาแล้วครับ tower ก็ได้แล้วครับพื้นที่ก็ได้เพิ่มเติมฮะ
คิดอยู่ถ้าเมื่อกี้ดีฟเอ็นกด ulti ได้เกมก็อาจจะเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ครับอาจจะไม่ได้แบบมีการเสียอะไรไปเยอะเลยด้วยครับผม แต่ว่าผมมองว่ามันเหมือนจะแย่นะตอนนี้แต่ตรงกลางครับผมโอ้โหหนีไปก่อนครับดู
ครับ แล้วดีฟเอ็นผมเพิ่งมาดู item ป่า สายตีเร็วเหรอเนี่ย
สายหวด
ปกติจะเห็นแบบออกโซลิเวอร์มา แบบทีเดียวอยู่อย่างนี้
ออกธนูฟาร์มมาเลยนะ บูทฟาร์มเลยอ่ะ
เอาเป็น DPS
บูทฟาร์มตีสดอ่ะ
ไล่ตีแข่งกับเกสเซอร์แต่ว่าเกสเซอร์ไงก็ต้องหนีเขาอมตะ
คือ ไอ้บิวแบบนี้มันถ่ายได้นานนะตรงนี้ครับ
และมาครับยอนโดนจับครับดีฟ็อกเอ็นครับเพื่อที่จะเป็นอมตะครับและอยู่ตรงนั้นกดเดมอนกิฟครับเอาไม่ตาเอาไม่มีครับ
เฮ้ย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 
โอ้แล้วมีจังหวะแบบนี้นี่ใช้ดาร์กโดมิเนียนยิงจนสิบรานครับโอ้และข้างหลังต้องถอยครับโอ้ไฟกำลังจะตายครับและนี่เป็นจังหวะนะครับโอ้โหเกสเซอร์ตายไปแล้วครับแต่กดเอเลสกลับมาครับแต่ตัวของนูนูก็ตายไปเช่นกันโอ้เหลือเพียงแค่
โอเคเซไม่ตาย โอ้ snipe ไปโดนเกสเซิร์ต
NT คนเดียวครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ดีฟเอ็นทำไมถึงตายเร็วมาก
โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากจริงๆครับผมเมื่อกี้ snipe ลอดช่อง <laughs> ไปโดนตัวของเกสเซอร์นะตรงกลางฮะ
เอาแล้วเป็นนะบริทิมการ์เดนแบ็กจังหวะสวนกลับของเบคอนไทม์แล้วฮะ
นั่นแหละครับพอ fight ซึ่งหน้าก็ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เพราะการเงินไม่ได้ฉีกนะครับตอนนี้เป็นฝ่ายนำแล้วด้วยซ้ำครับสำหรับเบคอนไทม์
ถ้าเป็นจังหวะ fight สั้นๆเบคอนไทม์ได้เปรียบครับแต่ถ้าเกิดว่า fight ยาวยืนรอ Buriram จะได้เปรียบนะฮะ โอ้นะครับแล้วเมื่อกี้นี่เลือกที่จะแบบคว้าก่อนเลยนะครับต่อให้เป็นดีฟเอ็นก็ต้องเอาฮะ
ใช่ครับไม่รอกันแล้วครับตรงนี้ฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางฝั่งของ Buriram อีสปอร์ตตอนนี้ฮะ comp ที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานได้ตลอดเกมนะครับเพราะว่าฝั่งเบคอนไทม์มันมีเขามีเครื่องมือที่จะแก้อยู่นะครับมีลาวิวด้วยนะครับมี fight แถวหน้าที่ก็ทรงพลังแล้วก็บังคับ fight ได้เก่งนะครับถ้าเกิดโดนเปิดเกมบ้างนะครับ Buriram อีสปอร์ตก็จะตั้งลำได้ลำบากจริงๆฮะ
ก็เรื่องของ DPS นะครับที่ลาวิวจะมีมากกว่าครับรวมไปถึงตัวอย่างดีแลกด้วยครับสแปมด้วยเจสิตเรโซแนน นี่ครับแต่พอยืนระยะทีมจนเตก็ต้องหลบให้ดีครับโดนไปก่อนแล้วและเต๋าเอ็กเข้ามาจ้าเอเจอ
เฮ้ยไปเจอ NT ครับ
NT กดฟิกเกอร์หนีมาด้วยดิสเกตทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้โดนจับนะครับแบบเมื่อกี้
นี่ฮะเครื่องมือในการต่อสู้กับเอลสูครับตามเลเซอร์มันไปเลยฮะ
เฮ้ย เอาเลยครับรอมานานครับจังหวะนี้ได้สวนคืนกลับบ้านฝั่งตรงข้ามครับและเก็บสิ่งก่อสร้างไปครับกำลังจะขึ้นป้อมกลางครับรถที่โดนเคลียร์หมดโดนยิงอยู่หน้าบ้านต้องรีบหนีให้ไว
อ้าว ครับผมยังขึ้นบ้านไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ผมว่าเบคอนไทม์กำลังได้โมเมนตัมเกมกลับมาเยอะมากแล้วนะครับคืออย่างอื่นดูแย่ก็จริงครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ถูกหยุดเลยครับคือเฟนิกซ์ของเกสเซิร์ตที่ได้ฟาร์มตอนนี้ครับ นี่คือขนาดว่าเขาโดนไล่ป่าแบบทีมเล่นลำบากเงินเขาขึ้นหมื่นนะครับในขณะที่เด็กซ่าเล่นสบายแต่เงินก็ยังไล่เลี่ยกับเขาอยู่ฮะ
ข้างบนครับนี่ฮะยิงเริ่มไม่เจ็บครับของกันเริ่มมีครับเต๋าเอ็กยืนทนไหวครับ เอาแล้วตอนนี้นี่เบคอนไทม์ครับเริ่มหาจังหวะในการล้วง NT บ้างครับ โอ้หลังจากที่โดนนวดมานานครับหมูหวานบอกว่าปกป้องฉันทีนะฮะ เต่าเอ็กครับยืนรับครับให้กับคิมเซนเซและหมูหวานได้ฟรีอยู่ด้านหลัง
ครับผมแต่เกมนี้ยังปฏิเสธอะไรแบบเขาเรียกว่าไงเรียกว่าเดาทางไม่ได้แล้วกันขออภัยฮะ
Double Trouble ไปอ้าวและโดนตรงกลางครับจับใส่ทันทีโอไฟครับยืนอยู่นานมากพร้อมกับดีฟ็อกเอ็นครับข้างหลังครับเกสเซิร์ตลงไปนอน40
ตัวนี้ถึกนะ เกสตายเองเอา
วินาทีครับและเลย12 นาทีไปแล้วด้วยครับเอ็นเรสกดไม่ได้ดีคนกำลังจะตายมากี้โดนเก็บอีกหนึ่งครับ
เฮ้ย
double kill จากดีฟ็อกเอ็น
โอ้เดบเชอรี่สองหลัง
โอ้ข้างหลังเข้ามา skill ใส่ครับกินเซพยายามจะไปรู้แต่เขากดตัวแข็งครับแล้วยิงจะบาสก่อนตัวเองจะตายไปไม่มีใครตายบุรี้รัมย์เบคอนเสียไป3
โอ นี่ฮะเสียหายครับเปิดตัวที่ไม่น่าสมควรจะต้องเอาก่อนครับผม
เห็นเมื่อกี้เปิดแล้วมันได้ไง
มันเอาหน่อยนะ
นะครับลองดูอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้แฮะ
มันเป็นบทเรียนที่เขาจำแล้ว
ใช่ครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าตัวสำคัญตายแล้วมิซี่เมื่อกี้เกสเซิร์ชฮะตายไปค่อนข้างไวเลยครับเมื่อกี้ฮะ
โอ้โห
โอ้โหน่าจะโดนดิฟเซนนะเมื่อกี้โดนเอาเลื่อยจามหน้าครับผมเมื่อกี้
และดูของนี่ทั้งตัวของโอมิอาร์มครับเป็นเลียทูธสับเดียวอยู่ฮะ
ใช่แรง burst แรงมากครับผมสำหรับตัวของเด็กซ์ตร้าเวลาของเยอะนะครับ
โอ้แล้วยิ่งยืนแนบๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันดูด damage มาด้วยครับตัวซวยเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างๆนะฮะ
โอ้โห damage แบบมาเป็นชุดอะ
โอ้โห และเข้ามาอ้าวและกระโดดสวนกันเฉยครับดีฟ็อกเอ็นแต่ตัวเต่าเอ็กโดน damage ที่มากกว่าเบรสเลตออฟซัมชั่นครับพยายามจะเกี่ยวดีฟ็อกเอ็นแต่ว่าเดมอนกิฟเลือดกลับมาเต็มแต่ว่าไฟมารับ
เดี๋ยวมันกิฟรับ
damage ต่อครับช่วยกันแทงกันดีเหลือเกินครับ Buriram
โอ้โหเล่นกัน2ก๊อกเลยนะมีหน้าก็ฆ่ายากครับผมเด็กซ่าก็ฆ่ายากครับมีแต่พวกอมตะฆ่ายากยากอะ
ก๊อกแต่ไม่มีตัวดึงนะ
ทำไมฮะ
เลยไม่ก๊อกแก๊ก
อ๋อไม่แกรก เลยครับนี่มาเปิดดาครับฝั่ง Buriram ครับ
โอ้คิมเซนเซ่ครับมากี้ดึงใส่นูนูตัวบางเกือบจะได้โอ้แล้วขึ้นมา
อุ้ย ไม่ได้
พยายามจะหาตัวจับครับแต่เหมือนจะไม่โดนครับเดดเอมเบรสของเขา
ครับดึงเฉียดไปครับโอ้แต่โอเมนเสียเลือดไปเยอะครับมีโอกาสในการได้ป้อมกลางนะครับเนี่ยฝั่ง Buriram ฮะ
นี่ครับไล่ไปก่อนเลยครับเดดดีฟ็อกเอ็นตีป้อมอย่างไวครับ
โอ้โหได้ป้อมตรงกลางมาครับไปนู่นต่อเลยครับดาร์คเซเยอร์ครับผมแต่ว่าน่าจะดึงเชิงอยู่ฮะ
อุ้ยเต่าเอ็กครับรับทุกสิ่งฮะ
น่าจะปล่อยกันไปแต่เพียงเท่านี้ฮะ โอ้เรียกว่าเป็น fight ที่ค่อนข้างกดดันมากๆเลยนะครับตอนนี้ คือเวลาผ่านไปเบคอนไทม์ถึงขึ้นก็จริงแต่ Buriram ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถึงครับคุณผู้ชม
ก็ยังแรงครับยังทรงพลังฮะ
ใช่ฮะยังเจ็บอยู่
ใช่ถ้าเบคอนไทม์เลือกที่จะยังไม่เข้าโดนนวดไปเรื่อยแบบนี้ก็ไม่ถึงอุ้ยแล้ว2 objective ครับ
ไวครับเป็นดิกครับผมนี่ครับแป๊บแป๊บครับหายครับผมดาร์คสเลเยอร์
โอ้แล้ว
Buriram ลงไปข้างล่างนะไปตีเคดัสครับตัวใหญ่นะมี buff นะเนี้ย
โอ้และ2แทงครับ2แทงครับต้องรับให้ไหวครับเพื่อนตีไป2แทงครับโอ้แต่เข้ามา skill โดนยิงทุกอย่างครับและใช้ครับเบสเลตออฟชั่นเคสเอครับรับ
ครับผม
damage เต็มที่และถอยกลับมาด้านหลังเอทียิงฟรีเด็กต้าอมตะแถมมีดาร์กเบสซิ่งเดินไล่ไถหน้าทุกคนเกสเซิร์ตพยายามจะหนีแต่นุนุเข้าไปหวังจะเก็บแต่มีคนยิงจากเอ็นทียิงแม่นมากเก็บเกสเซิร์ตให้เอ็นที
อุ้ยเด็กต้าเด็กต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวโอ้ยศูนย์ โอ้โหนึกว่าจะรอดแล้ว
หนึ่งดอกไปแล้ว
โอ้โห
2 ดอกโอ้โหทะลุใส่เต๋าเอ็กครับ
สามดอก
damage ครับเรียกว่าต่ำกว่าครึ่งหลอดที่โดนเจ็บๆ
โอ้โหนึกว่าจะรอดแล้วครับกลับไม่รอดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห กลายเป็นว่าตรงนี้ครับ จังหวะในการเข้าตอนแรกผมนึกว่าจะรอดแล้วนะ ปรากฏว่ามี snipe ประกบมาอีกทีจาก NT ครับ แล้วอมเนียมาด้วยครับทีมที่4ฮะ
โอ้โห และเคเซครับไม่ได้เป็นของ damage ล้วนเหมือนกับเต่าเอ็กนะ
มาแทงนะ มาแทงนะ
ใช่ครับเป็นเรียกว่าเป็นผู้ สร้างจังหวะก็บอกแล้วคนนี้ใจบุญฮะ
ไม่ฆ่าใครนี่ยัง005อยู่เลย <laughs> ยังไม่
มาอีกแล้วเหรอเคเซ
ตาย มาอีกแล้วคอนเทนต์มาอีกแล้ว
โอ้
นะครับ
player นักบุญ
ครับผม
ไม่ฆ่าไม่ตาย
นะครับ
ช่วยเหลืออย่างเดียว
ใช่ฮะ
คนคนนี้
NT ซื้อรองเท้าอีกข้างหนึ่งมานะครับผมการที่กรีฟครับ รองเท้าสองข้างนะครับ
นี่ฮะทั้งลด cooldown ทั้งการสถานะฮะ
ใช่ครับ
ของมีแค่นี้พอแล้วครับแล้ว
ผมว่า
ที่เหลือเป็นหน้าที่ดีเอ็นนะ
เอามากันหมูหวานด้วยแหละครับผม Double Trouble เนาะต้องมีไว้กันหน่อยก็ดีครับ จะได้มีโอกาสในการเอาตัวรอดมากขึ้นนะครับถือว่าโอเคอยู่เพราะ damage ทีมไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะ
เพราะว่าเคสเเนี่ยนะเมื่อกี้เห็นของซับเนี่ยเป็น Genesis นะไม่ใช่เป็น Cleansing
มาเร่งนะเร่งแสกนะ
แล้วเขาออกมาเป็นตัวของ Rock Shield ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เทคนิคในการสลับของเพื่อที่จะใช้2 item เนี่ยมันจะทำให้ cooldown ของ Cleansing เพิ่มขึ้น2เท่า นะครับก็เลยต้องออกของมาช่วยตัวเองก่อน
save ตัวเองก่อนนะครับ
เผื่อเพื่อนแบบไม่มีล้างให้นี่ก็ เรียบร้อย
ใช่ครับแล้วเล่นต่อครับตรงนี้ครับทางฝั่ง Buriram อีสปอร์ตครับได้ควบคุมพื้นที่นะแล้วใช้ Sentinel ของเอลสุนะครับในการเช็คให้เป็นประโยชน์นะ
แต่ว่าการขึ้นบ้านเนี่ยแหละนะครับฝั่งของ Buriram เนี่ยอาจจะทำได้ยากอุลามากี้เดินหน้าไถเลยครับเพราะเห็นตัวแยกดันอย่างเดกต้าที่ด้านล่างครับ โอ้โหยิงเข้าไปครับคิดเซบอกว่าทำไมต้องเป็นชั้นและเต่าเอ็กครับโดนเข้าไปครับปาด 2คน
ครับ รีบซอสแต่ชิลหนีไปเลยครับอยู่นานไม่ได้นะครับผม
เฮ้ยละมากกี้ครับยังเดินวนเวียนอยู่ครับตัดสินใจให้ดีจะล็อกใครครับ ต้องได้1ใน3 2ตัวนะฮะสำหรับมากกี้ไม่ว่าจะเป็นนูนูหรือ NT ครับกับการล็อกด้วย
ใช่ครับ
Death Embrace
ว่ากันไปครับ
โอ้โหเนี่ยมาดูกันครับความแม่น กับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างเบคอนไทม์ผมจะต้องเรียกอะไรรอโอกาส
รอโอกาสรอจังหวะดีๆ
ถ้าจับดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่จะจับยังไงติด2ตัวแท้งด้านหน้าเนี่ย fighter กับแท้งเนี่ย โอ้แล้วเป็นแท้งที่มี damage คู่ด้วย
ใช่ครับโอ้แล้ว Dark Slayer กำลังจะมาครับตอนนี้โอเคครับ Buriram อีสปอร์ตได้เปรียบเรื่องพื้นที่นะครับแต่การเงินยังไม่ได้เปรียบนะครับผมเลยพยายามมาควบคุม objective แทนนะครับคือผมมองว่าเรื่องการจ่าย DPS เนี่ยผมว่าทางเบคอนไทม์ยังคงน่ากลัวอยู่นะครับแต่ว่า DPS ที่เยอะแต่ถ้าโดนหลายๆตัวมาไถมันก็รำคาญนะมันเล่นยากครับผม
โอ้และการกันบ้านด้านในของเบคอนไทม์นะครับมีคิมซันเซที่เล่นดีแรกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมาก
ครับผม
นะครับเพราะถ้าเกิดว่า Buriram แบบ ฝืนไถเข้ามาเนี่ยและ NT ไม่ได้ทำ damage เต็มที่
ครับ
อาจจะไม่พอแล้วเขาอาจจะตายกลางวง2คนเลยนะ
ใช่ นะครับตอนนี้
เอาแล้ว
ต้องไปรับ wave บนก่อนนะครับสำหรับทางเบคอนไทม์นะครับอีก30วินาทีน่าจะต้องบังคับที่จะมาสู้หน้าไอตัวของเครดัสนะครับ buff Dark Blessing ตอนนี้สำคัญมากๆครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยมาร์กี้ครับเป็นความหวังของทีมมากๆว่าต้องจับให้โดนสักคนครับ NT หรือตัวของนูนูฮะ
ครับผม
โอ้ยยิงเฉียวไป
เนี่ยยิงกันไปครับตอดเลือดตอดอะไรกันไปตามปกติเลยครับแต่ว่าตอนนี้ฮะ wave ข้างล่างถูกเซตแล้วนะครับผม
เนี่ยและเคสเอครับเริ่มไม่ใช้ skill ยิงนะครับสุ่ม4สุ่ม5เลยนะ
แต่ไล่ออกพุ่มครับโดนนะเนี่ย
โอ้ยเคสเอโดนครับและล้างออกทันทีฮะและมาร์กี้เดินมาครับจะเอานะครับจะเอาครับ Dark Blessing ตรงนี้นะครับศึกแห่งการแยกที่อุลมาร์กี้โดนไปแล้วครึ่งหลอดครับเคสเอครับเกี่ยวไว้ก่อนครับโป๊ไฟดึงมาครับ
โอ้โห
Dark Dominion ยิงอัดตัวของมาร์กี้กด
อูสไนป์
Rock Shield หนีทันทีโอ้และดูครับดีฟ็อกเอ็นเนียนไปใส่ครับตัวของมังกรก่อนเลยครับ damage มีเพื่อนโซนไว้ให้ได้ครับมังกรจะไปไหน
โอ้โหโซนทั้งแผ่นดินจริงๆครับคุณผู้ชมครับจากที่จะเป็นฝ่ายที่ไปเปิดเขาครับ
โซนฟรีด้วยครับด้วย skill ที่มีครับโหลและยิงจากระยะไกลครับโอ้โหโดนทีครับเจ็บๆกันไป โอ้และยิงอัดเข้าไปครับตัวนี้ยิงไม่มี damage ก็จริงครับแต่ว่าไอ้เลเซอร์ที่ส่องมาตรงนี้แหละเกสเซิร์ตอย่าโดนนะ
เอาเลยครับตอนนี้มังกรก็มา wave กลางก็ถูกดันครับผมโดนกดดันอย่างหนักทีเดียวครับเบคอนไทม์ครับ wave มาเยอะซะด้วยครับคุณผู้ชมครับ
มาสองทางแล้วนะครับตอนนี้ต้องกันเต็มที่เลยครับมาร์กี้นะครับเป็นคนเดียวที่สามารถยืนตรงกลางได้ครับและเป็นด้านล่างครับที่ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับได้ป้อมจากเบคอนไทม์มาแล้วมาร์กี้ครับปั่นอยู่ตรงกลางโอ้ไปมาใช้ดู Dark Dominion โดน3เมื่อกี้เห็นอยู่หลัดๆและเข้าไปจบและเหลือเพียงแค่คนเดียวครับและไม่สามารถกันไหวและแน่นอนเลยครับเดินไปจบเกมเพื่อไปรอบ
เดมอนกิฟมาแล้ว โอ้โห หายเลย
grand final ทันทีครับ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้โหทำได้สำเร็จนะครับในซีรีส์นี้ฮะเรียกก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ง่ายแต่ทำได้จริงแล้วครับสำหรับ Buriram อีสปอร์ตฮะ และนี่เป็นเกมแรกในซีซั่นนี้ครับที่ได้ชนะกับทางเบคอนไทม์ฮะ
โอ้เป็น2เกมติดของ Buriram ครับ
ใช่ครับ โอ้เป็นซีรีส์ที่สนุกมากจริงๆครับ
โอ้โหเริ่มตั้งแต่เที่ยง จบ 5 โมงเย็น นี่
เดือดจริงเดือดจริง
เกมแรกไอ้คู่แรกนะ
คู่แรกนะ
ยังมีนะครับดีแท็กฮารอนเจอกับบาเลเซีย CF Esport อยู่นะ
ใช่ฮะยังมียาวๆเลยนะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ